189,000 บาทไม่ขายนะคะ บุ้งขายเพียง 999,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัว Wildtrak 4x2 ตัวนี้นะคะ มีอะไรพิเศษกันบ้างและชุดแต่งอันนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ ในชุดแต่งของ Roadman นั่นเอง มาดูความพิเศษและความสวยงามของชุดแต่ง Roadman กันนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าเริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยลูกค้าติดตัว Ranger นะคะ เป็นตัวอะคริลิกสีดำด้านบนนะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยนะคะดูโดดเด่น กระจังด้านหน้าดูโดดเด่นมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ เป็นชุดแต่งของ Roadman นั่นเอง เป็นตัวหนังสือ FORD ขนาดใหญ่นะคะ เป็นตัวนูนขึ้นมา ติดสติกเกอร์สีน้ำเงินและก็สีแดงนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับกระจังด้านหน้ามากขึ้น มีตัวไฟ LED ด้านบนนะคะ 4 จุด ซึ่งแปลกตาไปจากชุดวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะมีความสวยงามและโดดเด่นมากๆนะคะ ด้านข้างนะคะมีไฟ LED นะคะ รวมกับไฟด้านหน้าของเรานะคะ เป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองนะคะ สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ โดยการที่ถ้าเราอยู่ในที่มืดนะคะ ไฟของเราก็จะติดให้อัตโนมัติ ถ้าเราอยู่ในที่สว่างไฟจะดับให้อัตโนมัติเลย มาพร้อมกับไฟ daylight รูปตัว C สวยๆแบบนี้ แล้วก็พร้อมกับครอบไฟหน้าด้วย ด้านล่างนะคะเป็นกันชนนะคะของชุด Roadman เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะ ชื่นชอบกันชนแล้วก็ชุดแต่งแบบนี้สามารถแจ้งบุ้งมาได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ตรงนี้นะคะตรง ครอบคิ้วล้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายนะคะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ เป็นโลโก้ของ Roadman นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าท่านใดเบื่อในชุดของ Victor แล้ว มาดูในชุดของ Roadman แบบนี้ได้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกล้อแม็กได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ 20 นิ้วนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ all terrain นั่นเองเป็นยางของดีเซนตินะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak 4x2 นะคะ ด้านบนก็จะเป็นราวหลังคายกสูงนะคะ เป็นตัว signature ของ Wildtrak เลยนะคะ แล้วก็ตรงครอบเบ้ามือรองจับนะคะ เราก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันรอยขูดขีดนะคะ บันไดสำหรับขึ้นลงตัวรถนะคะ สามารถรองน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลกรัมกันเลยทีเดียว มาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถในชุดของ Wildtrak นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เขาจะมีการเดินด้ายด้วยสีเหลือง เบาะหนังสามารถปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้ 8 ทิศทาง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 8 นิ้ว หน้าจอ Sync 4A นะคะ ขนาด 12 นิ้ว ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เลย มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบครันนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีด มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold ด้วย มีระบบโหมดการขับขี่นะคะ ให้เลือกถึง 4 โหมดด้วยกันเลย ก็คือโหมดปกติ โหมดประหยัดพลังงาน โหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็โหมดถนนลื่นด้วย และยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชันนะคะ Ford App ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะสตาร์ทรถผ่านมือถือนะคะ ค้นหาพิกัดรถผ่านมือถือนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะ เปิดปิดล็อกรถผ่านมือถือได้ด้วย และที่สำคัญเลยที่บุ้งอยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันเลยนะคะ เพราะว่ารถ Ford ของเราทุกคันเนี่ยมาพร้อมกับระบบ ROM ด้วย ซึ่งระบบ ROM เนี่ยเป็นระบบพิเศษเลย ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยป้องกันนะคะ การพลิกคว่ำได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งระบบนี้นะคะมีเฉพาะใน Ford เท่านั้นด้วย และในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ติดตั้ง ครอบฝาถังน้ำมันมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้ง roll bar นะคะ เป็น roll bar ของ Outlander ซึ่งเป็นทรงปืนคู่นั่นเอง ด้านบนก็มี โลโก้นะคะ Outlander นะคะ แล้วก็มีไฟ LED ด้านบน 2 จุดเพิ่มความสว่าง แล้วก็ความสวยงามให้กับตัวรถด้วย ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นครอบฝาท้ายนะคะ เป็นตัว FORD ขนาดใหญ่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัว Acrylic Ranger เป็นสีดำเช่นเดียวกัน ในส่วนของครอบฝาท้ายในตัวหนังสือตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ สามารถ mix and match ได้เลยนะคะ อยากจะได้เป็นตัวสีแดง สีขาว หรือว่าสีอะไรตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้อีก 4 จุด มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย และฝาท้ายของเรานะคะ เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดนะคะ ด้วยมือเดียวเบาๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรถยนต์รถกระบะนะคะ หรือว่ารถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นเลย สามารถติดต่อกับบุ้งมาได้เลยนะคะ และก็คันนี้คุ้มค่ามากๆ ในราคา 1,089,000 บาท เหลือเพียง 999,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามาหาบุ้งเลยนะคะ ที่เบอร์ 093-953-2942 นะคะ หรือว่าอยากจะทดลองขับนะคะ ในรุ่นต่างๆ สามารถเข้ามาพบเจอกับบุ้งได้ที่ FordRMA ราชพฤกษ์พระราม 5 นั่นเองนะคะ สามารถโทรมานัดหมายนะคะ จองเวลานะคะ เข้ามาทดลองขับกันก่อนได้ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถนะคะ และท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งนำเอกสารไปเซ็นให้ถึงที่บ้านได้เลยนะคะ จองรถกับบุ้งมั่นใจได้เลยนะคะ บุ้งดูแลได้อย่างเต็มที่เลย รีบติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้บุ้งขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ